อะไร
ไข่ปลาทอดสมุนไพร รสชาติก็แปลกๆอร่อยแบบแปลก
อื้อหือ
ๆกินนี่คือปากหายเจ็บเลยใช่ไหม
เออ หายแล้วใช่ไหม
ไปไหนแล้วเขาเรียกนกอีโก้ง
อ๋ออีโก
หัวเงิน้ หัวแดงๆปากแดง
อ๋อคล้ายๆอีก่อยเหมือนกันเนาะ
ๆขาเรากอดตัวใหญ่
อันนี้ไงนี่ไงมันบินอยู่ข้างหลังนี่ต้อนหลบหน่อย มองเห็นไหมเนี่ยในกล้อง
เห็นแล้วตัวเล็ก
<laughs> อยู่แล้วอยู่เราอยู่ที่ไหน นี่มาซื้อไข่ปลาที่ไหนเนี่ย
สะพานเอกชัย พัทลุง สะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ในโลกอ่ะ
โอ้โหในโลก
ก็ไม่เคยไปที่อื่นนะ
<laughs> ในชีวิตเราเอาในชีวิตเรา วันนี้สวยกว่าทุกวัน
คือมาง่ายๆนะสะพานเนี้ยกดจีมาเลย
เออเนี่ย
จะมาจากทางฝั่งนครก็ได้ฝั่งพัทลุงก็ได้ แล้วแต่
นครเหรอ ฝั่งสงขลา
สงขลาก็ได้นครก็ได้
ฝั่งสงขลา
ได้หมดแหละ
พัทลุง มีรถป้าขายปลาไข่ปลาทอด
ไข่ แหมไข่ปลาตะเพียน
ปลาในน้ำเนี่ยเหรอ
เอ้าปลาบนบกไง
น้ำที่นี่ใช่ไหมที่นี่มีปลาตะเพียนใช่ไหม
นี่
ปกติเห็นแต่ปลาช่อน
อันนี้ไข่ปลาคาเวียร์ แดงไม่เห็นนะ หั่นเป็นสามเหลี่ยมด้วย บิดมาหาแล้ว
อืมแต่กล้องมองไม่ค่อยเห็น
มาหาขับพาเพื่อนๆไปดูสะพานเรื่อยๆดีกว่า อ้อมไปควายน้ำรอบ สำหรับ ใครที่ไม่เคยมาสะพานนี้ก็จะมี เนี่ยเป็นป้ายประมาณเนี้ยเป็นนกที่จะมี ส่วนมากจะเป็นนก นู่นนี่นั่นแบบเยอะเลยตลอดทั้งสะพานเลยตลอดทาง นี่เห็นไหมนกตีนเทียน สองฝั่งแล้วก็จะเป็น ป้ายบอกตลอดทางเลยว่ามีนกอะไรโอ้โหนกอะไรเต็มเลยเห็นไหม
เออว่ะ
เห็นเยอะอะ เป็น
เออจำเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูหน่อยอุ้ย
โอ้โห
จอดจอดจอด
เห็นบ่
เดี๋ยวเกินเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยกล้อง <laughs>
นกอะไรอ่ะ
เออว่ะ
แต่มันไม่ใช่ว่าป้ายอยู่ตรงนี้แล้วนกไอ้ที่บนป้ายจะอยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่นะ
<laughs> ตลก
คือ
เออโดนยืนกันดิ
อืม
เนี่ยที่มันร้องแบบเนี้ยตะแวะตะแวะอ่ะ
นกอีแต้ว นกกระสาแล้วรู้ว่าเป็ดเหรอน้ำตาลน้ำตาล
<laughs> เออวันนี้ของเยอะว่ะนกเยอะว่ะ
อืม
ปกติเรามาไม่ค่อยมีนกเนาะแต่ว่ามีควายเยอะ
อืมเอากล้องออกมาถ่ายมา
กว่าจะได้ยินแต่เสียงเครื่อง
อ๋อกำลังลงเลย
เอ้ยคือยื่นเป็นแบบ เป็นวักสวยเลยอะ แถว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 
เออ อารมณ์คล้ายๆแบบเนี่ย
อืมข้างหลังเป็นเป็ด
พวกชาวนายืนลงแขก
เป็ดมั้งฮะ เขาจะทะเลาะกันสองกลุ่มอ่ะเนี่ยเห็นไหมเขาหันหน้าหากัน
จะซูมไม่ซูม
มันไม่ยอมซูมให้ นี่แก๊งหนึ่ง ฝั่งนี้แก๊งหนึ่ง ชื่ออะไรนะนกอะไรนะ หัวแดงๆชื่ออะไรนะ
นกอีโก้ง
เนี่ยก็อยู่ตรงนี้ด้วยกัน
แต่เริ่มเห็นควายแล้วตรงนี้
เออ สะพานยาวยาว ปกติไม่เคยเห็นว่ามันยาวขนาดนี้เลย ทำไมวันนี้มันสวยกว่าทุกวัน
ปกติเราไม่ค่อยวิ่งจากทางนี้ไป วิ่งจากทางนู้นมา
อ้าวเหรอ เออแต่วันนี้มันสวยนะ
ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น
นี่น้องควายเดิน
ทางขวามือนี่ก็จะเป็น ไฮไลท์ของสะพานนี้นะ บ้านคู่
เลยละเลยกล้องไปแล้ว
แล้วมีควายเผือกด้วยหรือลูกควายวะ
โอ้มันเป็นลูกควายมันมีขนน่ารักน่ารักอยู่เลย
เออ
เออน่ารักอยู่เลย แต่ตรงนี้มันไม่มีที่จอด เราไม่ควรจอดริมถนนนะ เขามีที่ให้จอดเนี่ย เป็นจุดๆ ถึงแตงโมมันรั่วเหรอวะเนี่ยตกเบาะไปหมด
เนาะ เย็นหรือเปล่าน้ำ
เหนียว เหนียวติดเบาะ อยู่ในควายน้อยแล้วมันอยู่ตรงนู้นนะ เนี่ยยืนอยู่ตัวเดียว
ยังเด็กอยู่เลย
เออ ตามไม่ทันหมดเดี๋ยวก้มกิน
ลองโดยเคงับไปนะเว้ย
เออแต่หรือว่าเขาย้ายมาเป็นเลี้ยงเป็ดแล้ววะ นอนแช่น้ำเนี่ยนอนอยู่ข้าง นอนอยู่ในน้ำ ร้อนเปล่า ไม่ร้อนเว้ยโบกหู
อันนี้ชาร์จกันสั่น
ชาร์จทำไมมันใส่ได้อะ
ถอดไม่ได้เหรอ
ใส่ไม่ได้ ใส่เครื่องนั้นได้เครื่องเดียว
หมดซอยแล้ว มีเต่านาด้วย
เต่านาไม่ใช่นา
เป็ดแดง พอลงมาฝั่งนี้ก็จะมีพวกปลาเค็มปลาตากแห้งขายเยอะ